สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะสำหรับวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันก็คือชาดก สาวกและพุทธศาสนิกชนตัวอย่างค่ะ นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าการศึกษาประวัติพุทธสาวกและชาดกมีประโยชน์ต่อเราอย่างไร การศึกษาประวัติพุทธสาวกและชาดกนะคะทำให้เราได้รับข้อคิดและนำข้อคิดที่ได้เนี่ยมาปฏิบัติตามนั่นเองค่ะสำหรับสาวกตัวอย่างคนแรกนะคะก็คือพระโสณโกริวิสะ พระโสณโกริวิสะนะคะเดิมชื่อโสนะ เกิดในตระกูลเศรษฐีเมืองจำปา แคว้นอังคะ มีลักษณะพิเศษคือ มีฝ่ามือฝ่าเท้าอ่อนนุ่ม และมีขนอ่อนขึ้นที่ฝ่ามือฝ่าเท้าของท่าน พระเจ้าพิมพิสารทรงสดับถึงลักษณะพิเศษนี้จึงรับสั่งให้โสนะไปเข้าเฝ้า ในคราวนี้โสนะก็มีโอกาสเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วย และได้ฟังพระธรรมเทศนาจนเกิดความศรัทธาและขออุปสมบทเป็นภิกษุ เมื่ออุปสมบทแล้วท่านตั้งใจศึกษาพระธรรมด้วยความเพียร ท่านเดินจงกรมอย่างหนักจนเท้าแตก เมื่อเดินด้วยเท้าไม่ได้ ท่านจึงใช้วิธีคลานด้วยเข่าและฝ่ามือทั้งสอง จนกระทั่งเข่าและฝ่ามือทั้งสองแตก แม้กระนั้นท่านก็ยังไม่บรรลุธรรม ท่านจึงเกิดความท้อแท้ พระบรมศาสดาทรงทราบ จึงเสด็จมาประทานโอวาทด้วยข้ออุปมาเรื่องพิณสามสายว่า สายพิณเมื่อขึงหย่อนเกินไปย่อมส่งเสียงไม่น่าฟัง เมื่อขึงตึงเกินไปก็ขาดและไม่อาจส่งเสียงได้อีก ฉะนั้นเพื่อผลอันดีที่สุดควรขึงให้พอเหมาะจากส่งเสียงอันไพเราะ ท่านโสณโกริวิสะปฏิบัติตามโอวาทที่ท่านทรงแนะนำ คือปฏิบัติให้พอเหมาะพอดีตามทางสายกลาง ไม่ช้าก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ค่ะสำหรับคุณธรรมที่เราได้จากการศึกษาประวัติของพระโสณโกริวิสะนะคะ ก็คือ หนึ่ง ความเพียร คนที่มีความเพียรย่อมประสบความสำเร็จได้ สอง ความพอดี การกระทำทุกอย่างควรปฏิบัติตามทางสายกลาง ไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไปค่ะ สำหรับสาวกตัวอย่างคนที่สองนะคะ สมเด็จพระสังฆราชสาปุสสเทโว สมเด็จพระสังฆราชสานะคะ เป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่เก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงครองวัดราชประดิษฐานมหาสีมาราม ในสมัยรัชกาลที่ห้า ทรงดำรงตำแหน่งเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก ถึงปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง พระองค์ประสูติที่จังหวัดนนทบุรี เมื่อปีพศสองพันสามร้อยห้าสิบหก ต่อมาพระองค์บรรพชาเป็นสามเณร เมื่อพระชันษาได้สิบสี่ปี ได้เข้าแปลพระปริยัติธรรมเป็นครั้งแรก โดยแปลได้สองประโยค พระองค์ถวายตัวเป็นศิษย์อยู่ในสำนักของรัชกาลที่สี่ ตั้งแต่ยังทรงเป็นสามเณร และศึกษาพระปริยัติธรรม ต่อจนพระชันษาสิบแปดปี ทรงแปลพระปริยัติธรรมอีกครั้ง ครั้งนี้ทรงแปลได้เก้าประโยค เป็นสามเณรองค์แรกที่ได้เปรียญเก้าประโยคในสมัยรัตนโกสินทร์ พระองค์อุปสมบทณวัดราชาธิวาส เมื่อปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ต่อมาได้ลาสิกขาไปเป็นฆราวาสอยู่ระยะหนึ่ง รัชกาลที่สี่โปรดให้อุปสมบทใหม่ เมื่ออุปสมบทแล้วทรงแปลพระปริยัติธรรมอีกครั้งหนึ่ง และทรงแปลได้หมดทั้งเก้าประโยค จึงมีผู้ถวายสมญานามว่าสังฆราชสิบแปดประโยค ในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด รัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ทำการสังคายนาพระไตรปิฎก สมเด็จพระสังฆราชสาได้ร่วมสังคายนาด้วย พระไตรปิฎกที่จัดพิมพ์ในครั้งนี้พิมพ์เสร็จเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก สมเด็จพระสังฆราชสาทรงนิพนธ์หนังสือเทศนา และยังมีงานแปลพระสูตรและเบ็ดเตล็ดอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งผลงานของพระองค์ยังคงใช้ในการเทศนา และศึกษาเล่าเรียนของพระภิกษุสามเณรมาจนถึงปัจจุบัน สมเด็จพระสังฆราชสาสิ้นพระชนม์เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง สิริพระชันษา แปดสิบเจ็ด ปี ตลอดพระชนชีพของพระองค์ ทรงปฏิบัติหน้าที่ของชาวพุทธที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดีของพุทธศาสนิกชนในหลายด้าน เช่น ความเพียรพยายาม ความขยันหมั่นเพียรในการศึกษาพระธรรม สมควรได้รับการยกย่องเป็นชาวพุทธตัวอย่าง สมเด็จพระสังฆราชสา ทรงมีพระจริยวัตรที่สมควรเป็นแบบอย่างเช่น ทรงปฏิบัติพระองค์ตามพุทธปณิธานสี่ประการ ทรงมีความเพียรพยายาม ขยันหมั่นเพียรในการศึกษาพระธรรม คุณธรรมที่เราได้รับจากการศึกษาประวัติของสมเด็จพระสังฆราชสานะคะ ก็คือการมีความเพียรพยายามในการศึกษาพระธรรมนั่นเองค่ะ สำหรับสาวกคนที่สามนะคะ ก็คืออาจารย์เสถียรโพธินันทะ อาจารย์เสถียรกมลมาน เกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ที่บริเวณตลาดเก่าเยาวราช อำเภอสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานคร บิดาเป็นชาวจีน ชื่อนายตั้งเป็งถง และมารดาชื่อนางมาลัย อาจารย์เสถียรเรียนหนังสือระดับชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนราษฎรเจริญ และไปเรียนต่อระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนมัธยมวัดบพิตรพิมุข ในวัยเยาว์อาจารย์เสถียรเริ่มมีจิตใจโน้มเอียงเข้าสู่พระพุทธศาสนา เช่น ชอบวาดรูปพระพุทธเจ้า ชอบเล่นแต่งกายเป็นพระจีน อาจารย์เสถียรเป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ชอบซื้อหนังสือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนามาอ่านมากมาย จนเป็นผู้ที่มีความรู้ ความเข้าใจ พระพุทธศาสนาทั้งฝ่ายเถรวาทและฝ่ายมหายาน อาจารย์เสถียรเริ่มเขียนบทความธรรมะลงในหนังสือธรรมะ และเริ่มแสดงปาฐกถาในที่ต่างๆตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี ต่อมาเมื่ออายุ ยี่สิบ ปี เปลี่ยนนามสกุลใหม่เป็นโพธินันทะ แปลว่า ผู้มีความพอใจในการตรัสรู้ โดยมีความประสงค์ให้ใกล้ชิดพระศาสนา และอุปสมบทที่วัดกันมาตุยาราม เป็นเวลาหนึ่งเดือนเศษ แล้วจึงลาสิกขาไปเป็นอาจารย์ในมหามกุราชวิทยาลัย ท่านถึงแก่กรรมเมื่ออายุได้ สามสิบแปด ปี อาจารย์เสถียรโพธินันทะได้ปฏิบัติหน้าที่ชาวพุทธที่ดี และเป็นแบบอย่างที่ดีคือ สนใจใฝ่รู้ใฝ่เรียนพระพุทธศาสนา ปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดี จึงสมควรได้รับการยกย่องเป็นชาวพุทธตัวอย่าง แบบอย่างที่ดีของพระอาจารย์เสถียรโพธินันทะนะคะ ก็คือการสนใจใฝ่รู้ใฝ่เรียนในพระพุทธศาสนา มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ปฏิบัติตนเป็นบุตรที่ดีของมารดานั่นเองค่ะ สำหรับเรื่องต่อไปนะคะก็คือชาดกที่ชื่อว่าจุลเศรษฐีชาดก หรือเศรษฐีหนูนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะ teacher ได้นำชาดกมาให้นักเรียนได้ชมกัน เพื่อที่จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ เราลองมาดูกันเลยค่ะ
ซากหนูนี่นะ ถ้าใครเอาไปขายก็จะได้เป็นเศรษฐีในไม่ช้านี้หรอก จริงหรือขอรับท่านเศรษฐี จริงแท้แน่นอนทีเดียว ซากหนูตายจะทำให้เป็นเศรษฐีได้ยังไงกันนะ น้านะซื้อซากหนูไปให้แมวที่บ้านไหมจ๊ะ
เอ็งจะขายเท่าไหร่ล่ะ แมวฉันมันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกหนูตายน่ะ มันชอบหนูเป็นๆมากกว่า
ก็แล้วแต่น้าจะให้ละจ้า
ฉันให้หนึ่งกากนึกก็แล้วกัน อ้าวรับไปสิ
ขอบคุณจ้ะนะ หนึ่งกากนึกจะเอาไปทำอะไรดีนะ ซื้อน้ำอ้อยแจกคนเก็บดอกไม้ก็แล้วกัน พี่สาวเก็บดอกไม้มาเหนื่อยๆแวะกินน้ำอ้อยก่อนเถอะจ้า
หืม ชื่นใจจริงๆพ่อรูปหล่อ เอ้าฉันให้ดอกไม้เป็นการตอบแทนน้ำใจเจ้า
ดอกไม้เยอะแยะเลย เอาไปขายดีกว่า เฮ้อ เมื่อคืนพายุกระหน่ำพัดต้นไม้ในวังหลวงล้มระเนระนาด ข้าจะเก็บยังไงไหวละเนี่ย ลุง งั้นฉันขอไม้พวกนี้ไปทำฟืนนะ เออ เอาไปเถอะ ดีเหมือนกัน ข้าก็ขี้เกียจเก็บอยู่ เอ้าเด็กๆ กินน้ำอ้อยเสร็จแล้วก็ไปช่วยกันขนไม้ออกมาไว้ข้างนอกนะ
ครับ
ลุงครับ ฉันมีไม้มาขายน่ะ ลุงอยากซื้อเอาไว้ทำฟืนมั่งไหมล่ะ เออ เอาสิ ข้าเหมาหมดเลย ได้เงินมาสิบหกกหาปณะแล้ว ลุงใจดียังให้โอ่งเปล่ามาอีกตั้งสี่ใบ ตักน้ำใส่โอ่งไว้ให้คนหาบหญ้าตรงโน้นดีกว่า ขอบใจมากไอ้น้อง เกี่ยวหญ้ามาเหนื่อยๆ ได้น้ำเย็นจากเจ้าค่อยชื่นใจหน่อย ถ้ามีอะไรให้พวกพี่ช่วย ก็บอกมาเลยนะไม่ต้องเกรงใจ พรุ่งนี้จะมีพ่อค้านำม้าห้าร้อยตัวผ่านมาแถวนี้นี่นา งั้นฉันขอหญ้าจากพวกพี่คนละหนึ่งกำมือก็แล้วกันจ้ะ ได้เลยไม่มีปัญหา และฉันจะขออีกอย่างหนึ่ง ถ้าพรุ่งนี้ฉันยังไม่ได้ขายหญ้า พวกพี่ก็อย่าเพิ่งขายนะ รับรองว่าพี่ต้องได้ราคาดีแน่ๆ ตกลงไอ้น้อง เฮ้อ หมู่บ้านนี้ไม่มีหญ้าขายให้ม้าเลยหรือไงเนี่ย ม้าห้าร้อยตัวยังไม่ได้กินหญ้าเลยวันนี้ อ้าวอยู่นั่นเอง หญ้าหมดนี่ราคาเท่าไหร่ละพ่อหนุ่ม หนึ่งพันจ้า อืม แพงไปหน่อย แต่ทำไงได้ ฉันเหมาหมดนี่แหละ ได้เงินเยอะเลยคราวนี้ไปเหมาสินค้าในเรือสำเภาสักร้อยลำมาขายดีกว่า มิน่าเชื่อว่าซากหนูแค่ตัวเดียวจะทำให้เราเป็นเศรษฐีได้ ต้องไปขอบคุณท่านเศรษฐีเสียหน่อย เออ ไม่ต้องมาขอบใจข้าหรอก เจ้ามาถึงวันนี้ได้ก็เพราะความฉลาดและความพยายามของเจ้านั่นเอง ข้าชอบใจเจ้านะที่มองเห็นคุณค่าของเงิน แล้วก็รู้จักหาเงินให้เพิ่มขึ้นได้ตามลำดับ เจ้าสมควรอย่างยิ่งที่จะได้เป็นเศรษฐีปกครองสมบัติแทนข้า ข้าจะยกลูกสาวแสนสวยของข้าให้เป็นคู่ครองของเจ้านะ พ่อเศรษฐีใหม่
สำหรับชาดกที่เราได้ชมไปนะคะ ก็จะได้รับข้อคิดคือ ผู้ที่มีปัญญาสามารถสร้างฐานะได้ด้วยทุนเพียงเล็กน้อยนั่นเองค่ะ เรื่องที่สองนะคะ ชาดกเรื่องวันนาโลหะชาดก หรือหมาจิ้งจอกจอมยุยงนั่นเองค่ะ เราลองมาดูกันเลยนะคะ
วันนาโรหาชาดก ในอดีตกาลมีราชสีห์และเสือโคร่งอาศัยอยู่ด้วยกันในถ้ำแห่งหนึ่ง และมีลูกสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งอยู่รับใช้ ครั้นอยู่มานานเข้า สุนัขจิ้งจอกตัวนั้นมีความคิดอยากกินเนื้อราชสีห์และเนื้อเสือโคร่ง จึงคิดอุบายให้ทั้งสองแตกความสามัคคีกัน เมื่อคิดได้อย่างนั้นแล้วจึงยุยงราชสีห์ด้วยคำโกหกว่า เสือโคร่งได้กล่าวติเตียนราชสีห์ว่ามีลักษณะท่าทางและกำลังความกล้าหาญน้อยกว่าตน ราชสีห์ไม่เชื่อ และกล่าวต่อไปว่า ไปเถิดแก สุนัขจิ้งจอกตัวนั้นจึงไปยุยงเสือโคร่งด้วยคำโกหกนั้นอีก เสือโคร่งจึงไปถามราชสีห์เพื่อหาข้อเท็จจริง เมื่อรู้ว่าถูกสุนัขจิ้งจอกยุยงให้แตกความสามัคคีกัน จึงต่างไม่ถือโทษโกรธเคืองกัน แล้วสัตว์ทั้งสองก็มีความสามัคคีปรองดองกันเหมือนเดิม ส่วนสุนัขจิ้งจอกก็ไม่สามารถอยู่ในที่นั้นได้ต่อไป จึงหนีไปอยู่ที่อื่นแทน
สำหรับชาดกที่เราได้ชมไปนะคะ เราก็จะได้ข้อคิดว่า คนมีความรู้ย่อมหนักแน่นอยู่ในความสามัคคี ไม่แตกแยกกับหมู่คณะด้วยคำยุยงของผู้อื่นนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราเรียนจบไปแล้วนะคะ เราก็จะต้องมีการทบทวนบทเรียนนะคะ เหมือนเดิมเลยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงบนสมุดหรือกระดาษ โดยเขียนด้วยลายมือที่บรรจงและสวยงาม ซึ่ง teacher ได้มีวิธีการเขียนมาให้แล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่และวันที่ด้วยนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลนะคะ เพราะว่าเวลาตรวจงานจะได้ไม่มีการผิดพลาดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ teacher จะให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกต้อง หน้าข้อความที่ถูกต้อง และทำเครื่องหมายกากบาทหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องนั่นเอง โดยจะมีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้ว เหมือนเดิมเลยค่ะ ถ่ายรูปลงในอัลบั้มในชื่อของตนเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดี และอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากให้นักเรียนดูแลตนเองรักษาสุขภาพหมั่นล้างมือและใส่แมสก่อนออกจากบ้านแล้วเจอกันตอนเปิดเทอมนะคะ สวัสดีค่ะ